สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการส่องพระแท้สำหรับวันนี้ผมก็มีพระหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี พิมพ์ใบโพธิ์หลังยันนะเนื้อผงเกสรปี สองห้าสองสาม มาให้ได้รับชมและพิจารณากันนะครับว่าพระแท้นั้นเป็นอย่างไรนะครับสำหรับพระ หลวงปู่โต๊ะพิมพ์ใบโพธิ์ จะมีสองพิมพ์นะฮะก็คือด้านหน้าเป็นรูปหลวงปู่ ลงเป็นรูปหลวงปู่โต๊ะนั่งเต็มองค์นะครับ โดยด้านหลังเนี่ยจะแยกเป็นสองพิมพ์ก็คือพิมพ์หลังยันนะ และหลังยันตีนิสิงเหนะครับสำหรับองค์ที่เอามาให้ได้รับชมนี้เป็นหลังยันนะนะครับ ซึ่งจำนวนการสร้างของพระรุ่นนี้ทั้งสองพิมพ์นะฮะทั้งหลังยันนะทั้งหลังยันตีเนี่ยก็จะประมาณพิมพ์ละประมาณ สองหมื่น องค์นะครับ เอาละครับเดี๋ยวผมก็ จะให้เพื่อนๆได้ พิจารณา องค์พระโดยรวมทั้งหมดก่อนนะครับ สำหรับพิมพ์นี้จะเห็นว่า องค์หลวงพ่อหลวงปู่โต๊ะเนี่ยจะคมชัดมากนะครับ ลักษณะใบโพเนี่ยจะติดคมชัดหน้าตาจมูกหลวงพ่อเนี่ย จะค่อนข้างชัดนะครับ เนื้อที่จัดสร้างก็จะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับ ด้านหลังก็จะมียันนะ ปรากฏแล้วก็มีชื่อ หลวงปู่โต๊ะ ระบุอยู่ด้านล่างยันนะครับ องค์พระก็จะมีความ หนาบางแตกต่างกันไปนะครับในแต่ละองค์นะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาพิจารณารายละเอียดกันนะครับ อันดับแรก สำหรับพระหลวงปู่โต๊ะรุ่นนี้นะครับ เราจะต้องดูความคมชัด ขององค์พระเป็นหลักก่อนนะครับ พระรุ่นนี้เนี่ย การกดพิมพ์เนี่ยใบโพเนี่ย จะติดคมชัดอย่างนี้ทุกองค์นะครับ แล้วก็ หน้าตาหลวงปู่เนี่ย ก็จะมีความคมชัดนะครับ จดจำลักษณะเนื้อเนื้อเนื้อขององค์พระนะฮะเป็นเนื้อเกสร แล้วก็ด้านหน้าองค์พระก็จะมีฝ้าขาวๆปรากฏอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ อันดับสองเรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยเราจะพิจารณาขี้ปิ้นนะครับที่อย่าง ปิ้นอย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ปิ้นที่เกิดจากการกด พิมพ์พระนะครับ นะฮะ เราจะเห็นคลิปปิ้นเนี่ยซึ่งซึ่งเอ่อ เท่าที่เจอมา ส่วนมากนะครับคลิปปิ้นเนี่ยจะปิ้นเยอะมากนะครับสำหรับรุ่นนี้นะฮะ ของเก๊มีนะครับของเก๊มีเยอะแต่ว่าก็ยังทำไม่เหมือนนะครับลักษณะเนื้อ ของเก๊เนี่ยจะใสๆขาวๆนะครับซึ่ง ยังสามารถแยก ความแท้เก๊ได้ ได้ดีเออได้ได้ไม่ยากนะครับผม อันนี้เป็นยันนะมหาเศรษฐีนะครับ ต่อมานะครับ ทุกองค์นะครับจะเหมือนกันก็คือ ด้านข้างขององค์พระเนี่ยจะลักษณะปรากฏลักษณะของลายนิ้วมือของผู้หยิบพระออกจากพิมพ์นะครับ อันนี้นะครับจะเห็นลักษณะของลายนิ้วมือของ ของผู้ที่หยิบพระออกจากพิมพ์นะครับ จะมีทั้งสองฝั่ง นะครับ เห็นไหมฮะ มีทุกองค์นะครับลักษณะมีมีมีทุกองค์นะครับ พระรุ่นนี้นี่ถือว่าเป็น พระหลวงปู่โตะที่ราคายังจับต้องได้แล้วก็ น่าใช้มากๆนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็น ยันนะมหาเศรษฐี นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ